นะมาเรียนรู้มาเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจที่จะมาทำ อ่าช่อง YouTube นะคะอ่าตอนแรกก็ ทำไม่เป็น <laughs> ตอนแรกก็ไปไม่เป็นนะคะมาทำใหม่ๆเนี่ยก็ไปไม่เป็นนะคะอ่าสารภาพกับเพื่อนๆเลยนะคะคุณเพื่อนบอกว่ากอดกอดกอดคุณพงศธรบอกกอดกอดกอดนะคะพี่วันบอกว่าคุณพงศธรนะคะสวัสดีสวัสดี พี่ข้าวหอมนะคะคุณพึ่งนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ประแจพี่ข้าวหอมก่อนเด้อค่ะทุกคนขออนุญาตนะคะ อ่า แล้วมันไม่ขึ้นด้วย ไม่ขึ้นด้วยนะคะเพราะว่ามันอยู่ข้างล่าง ต้องต้องให้มันเด้งขึ้นมาก่อน ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกคนนะคะถ้าไม่มีพี่ๆน้องๆที่ช่วยที่ช่วยให้ก็คงจะไม่ได้มาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณนะคะ พี่วันบอกว่า ถ้าเป็นเม้นแบบที่ไม่ทันแน่นอนค่ะเออ <laughs> ใช่ใช่ไม่ทัน หนูไม่ทันแน่นอนพี่พี่วันนะคะแต่ก็คืออยากจะแบบอะไรอ่ะอยากจะให้ทุกคนอ่ะเข้ามาแล้วนะคะได้รับความสุขนะคะได้รับความบันเทิงอะค่ะมากกว่าที่จะต้องมา นั่งอ่านคอมเมนต์จริงๆนะคะจริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนเข้ามาแล้วแบบรู้สึกอบอุ่นรู้สึกมีความสุขรู้สึกอยากจะคุยด้วยนะคะทุกคนนะคะขอบคุณคุณพงศธรค่ะคือแบบถึงแม้ว่าจะมันจะเป็นอะไรที่อ่านช้า แต่มันจะเป็นอะไรที่อ่านแล้วอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขที่แบบ อ่าถ้ามันอ่านแต่คอมเมนต์อย่างเดียวค่ะ แต่หนูสาววีโอคิดว่านะคะมันมันก็แค่อ่านแบบแบบอ่าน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 นะคะทุกคนบางทีทุกคนไปอ่านเอาเองก็ได้แต่ว่า ถ้าอ่านแล้วแบบ ทุกคนได้เห็นความตั้งใจที่เราอยากจะนำเสนอเพื่อนๆในห้องไลฟ์อ่ะคือตั้งใจที่จะให้ว่าอ่ะ วันนี้เราไปเที่ยวกลับมาที่เชียงใหม่นะคะเชียงรายแล้วเราไปเจออะไร เราไปเจอเชียงใหม่เราไปเจออาหารอร่อยเราไปเจอบรรยากาศดีๆเราอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ นะคะอยากเล่าให้ฟังอยากนำเสนอแล้วสิ่งที่เราจะต้องเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เราจะต้องเตรียมอะไรนะคะขอบคุณพี่วานนะคะใช่ค่ะข้าวหอม ขอข้ามเลย <laughs> ใช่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 อ่ะข้าวหอมบอกว่าเขากันลู่ละคนใหม่เขาคงไม่พิมพ์เร็วดอก <laughs> ใช่ใช่ใช่พี่ข้าวหอม <laughs> นะคะพี่สาวบอกว่าหัวเราะกักกักกักใช่ใช่คนใหม่คนใหม่นะคะถ้าอ่านแบบเร็วเร็วเร็วนี่แต่หนูก็จะแบบยังไงอ่ะจะพยายามฝึกนะคะพี่พงศธรกอดกอดกอดเออนะคะเป็นคนที่แบบว่า พี่วันบอกว่าอ่าตบมือตบมือให้อยู่นะพี่ข้าวหอมบอกถ้าตั้งใจพิมพ์อ่านบ่ทันดอกอ่าค่อยพิมพ์เร็วคืออย่างอย่างนี้ดอกเด้อนะคะเออใช่ใช่ใช่นะคะพี่วันบอกว่ายกไปยกมาสติกเกอร์ขอบ คุณขอบคุณนะคะ พี่ข้าวหอมนะคะหัวเราะกักกักกัก <laughs> เขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นอะไรที่แบบ อ่า อะไรนะเขาแบบเป็นคนที่แบบพิมพ์เร็วๆอืมนะคะ ทุกคนแต่สาววีโอเป็นคนที่ ทุกคนเห็นไหมว่า เป็นคนที่ทำอะไรก็ช้านะนะคะ จริงๆในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ช้า พูดก็ช้านะคิดก็ช้า เป็นคนแบบนี้นะคะ มาตั้งแต่ไหนแล้วนะคะ พี่พงศธรกอดกอดกอดนะคะ มาดูมาดูเวลาก่อนนะคะ อีกห้านาทีจะลงไลฟ์นะทุกคนนะคะ มาดูเวลามาดูเวลานะคะ ขอบคุณขอบคุณคุณพงศธรกอดกอดกอดพี่ข้าวหอมบอกว่า ค่อยทำไปค่ะ อืมใช่ค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ก็ตอนนี้หลักกิโลก็อ่าหลังจากที่ไปเที่ยวไปเที่ยวนะ เราไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์ ของสาววีโอนะคะ พี่ข้าวหอมบอกเดี๋ยวกลับชำนาญ <laughs> น่าจะยาก <laughs> หนู น่าจะยาก น่าจะยากนะคะ อืม แต่ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ เป็นคนทำทำอะไรก็ช้าอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรช้าๆ แล้วก็ อ่าไอ้ความช้าของของเรานี่แหละ เลยทำให้ เป็นสาวโรงงานเขาก็ไม่ชอบนะนะคะ ไปเป็นอะไรข้าราชการเขาก็คงไม่เอา ประมาณนั้น จึงต้องผันตัวเองมาอะไรนะ มาทำของตัวเอง มาทำธุรกิจของตัวเองนะคะ เลยเป็นเหตุให้เราอ่าสาววีโอในชีวิตเปลี่ยนนะคะ ทุกคนถ้าไปดูอะไรนะ ไปดูในใน